ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะเมื่อนี้แอคสิพาพี่น้องไป ตามแนวทางของปู่ธุดงค์เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เข้ามาหลายงวดเนาะค่ะพี่น้องงวดนี้แอดก็ได้มาตามโค้งสุดท้าย ฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะว่าปู่ธุดงค์สิมีแนวทางตัวเด็ดตัวดีตัวใดฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะก่อนจะเข้าไปรับชม รับฟังจากปู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆและเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเพื่อที่สิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะก็บ่เว้าหลายย้ายห่างเนาะค่ะก็เข้าไปกราบนมัสการปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ
ผมบ่ได้ขึ้นมานำเพิ่นนะปู่
มานตั้งแต่ FC แหละปู่
อืม
จักขึ้นสิมานหน่อยเพิ่นหลายปานใด
ที่มันก็สิมัน
เอางวดนี้ก็สิมาตามให้ FC เพิ่น
ก็
อ่าได้เห็นเปล่าว่าปู่หางวดซ้อนที่ปู่บ่หลุดตั้งแต่ผุนตั้งแต่ดูแล้วล่ะ
อืมได้ยินแต่พ่อเพชรเว้าสู่ฟังเรียกเพิ่นเข้ามาสี่งวดห้างวดแล้วเด้ว่าซั่น
ในบาทเนี่ย
บัดนี้ปู่
โอ้เรียกเรียกขันน้ำมนต์
ปู่เฮ็ดมือบ่เหมือนศีลบ่นี่ปู่
อืม
มือมันศีลใหญ่เฮานี่เนาะอ่าครับท่านผู้ชมมาเบิ่งกันครับผม
อืม
กินก่อนสิ่งสิ่งสิ่งดับ
ซึ่ง ปู่เพิ่นก็เฮ็ดเป็นน้ำตาเทียนคือเก่าแล้วพี่น้องผู้ชม
อืม
ก็จะสินเพียง
อืม
แต่ศีลเพ่งศีลใหญ่พุ่นติปู่
เราจับดูลายไม่แค่อันนี้
อืม
เป็นตัวใดดอกบาดพี่น้อง
โอ้ยตัวนี้มันเลขหยังเนาะเลขหกบ่หึฮ้อลงคงนี่
บ่ว่าต้องคองแข่งนี่ติ
อืมส่งๆสัตว์กว่าหมู่อืม
ตัวนี้ตัวนี้แย่นี่บ่
เออตัวนี้อืม
มีแปดมีศูนย์มีสี่
มีแปด
ตรงหน้า
มีหนึ่งบ่อาจจะสิจับตัวใดใช้กัน
คนละเอาดำหน้าให้คนละ
บัดนี้จะให้ปูเป็นคนเขียนให้รถปูเขียนให้รถปูตีบ่เป็นหรอกน้ำตาเทียน
อืม
เมื่อคืนนี่เห็นเห็นอยู่อยู่ต้นไม้ต้นนี้แหละ
อืม
แต่สิแม่นบ่แม่นฝันเมื่อคืนบ่แม่นฝันดอก
โอ้ อันนี้เลขนิมิตฝันบ่นี่เลขเห็นเห็นเห็นต้นไม้
เล็ก เล็กฝันเล็กฝัน
เลขฝันบ่ครับผม
มันมาส่งฝันมันตื่นแล้วมื่นตาขึ้นมาเดี๋ยวไปอยู่ต้นไม้หั้นนะก็เบิ่งอืมตื่นแล้วล่ะมันแจ้งแล้ว
ครับผม ครับ
ว่าจำได้ว่ามันเจ็ดสองเจ็ดหรือมันสองเจ็ดสองนี่แหละ
ครับผม
นั่นก็หกเจ็ดนะอันนี้เด็กฝันเนี่ยอันนี้เรียกมากเนี่ย
เลขมักแปดหก
อืม
อิหยังเดี๋ยวอาจารย์
อะไรตัวดอก
สี่สี่หนึ่งสามหมอนปัว
อืมนี่แล้ว
กับเจ็ดศูนย์โอ้อะเบิ่งพี่น้องอ่านได้เบิ่งให้ดีได้อพี่น้องเด้อ กลับไปจากหน่อย
สองเจ็ดสองหกเจ็ดแปดหกสี่หนึ่งสามบ่ครับอาจารย์ กับเจ็ดศูนย์
อืมก็คันถ้ามันมา
ครับ
อันนี้มันประมาณหกเจ็ดต้องเสียมาเจ็ดศูนย์น่ะ
กับหกเจ็ดเจ็ดศูนย์ส่วนนี้เห็นอยู่ต้นไม้คล้ายๆคือยังรับตื่นนี่
อืม
คือยังฝันนี่บ่แม่นฝันบ่ปู่
เออมัน
เห็นได้เจ็ด
มันมันมันตื่นแล้วมันสะลึมสะลือหั้นนะ
จ้า กับผมโอ้คล้ายๆขึ้นนอนบ่อิ่มหรือจะเป็นจะไดล่ะเอาเป็นเห็นเป็นสองเจ็ดสองมันบ่ปู่
อืมบ่สองเจ็ดสองก็เจ็ดสองเจ็ดนะมันตัวใดบ่
กับผม อืมถ้าถ้าถ้าเด่นสองตัวนี่ปู่ให้เด่นหกเจ็ดคุณบ่ปู่
อืมเจ็ด
อันนี้เลขเลขน้ำตาเทียนบ่นี่ปู่
อืมออกทางคำตาเทียนก็แม่น
ออกจากน้ำตาเทียนเนาะปู่เนาะแปดหกถ้าไปได้สามตัวก็สี่หนึ่งสามกับเจ็ดศูนย์ตีในน้ำตาเทียนนะครับท่านผู้ชม เอาเอาซื้อปูเขาเนาะปูเนาะ
แล้วแต่ใส่ไปโหลดใส่ก็ใส่
ครับผม
อืมแต่ว่าลงได้มันไหลดง
เอาเอารถรถทุดงเลยล่ะ
อืม
ปู่ธุดงค์
อ่า มันเอาได้ๆดวงรถ
ได้มันไหลดง
ครับอืม
ครับก็คือรักษาของปูไปน้ำนะครับท่านผู้ชม คือเสียบเสียบปูไว้น้ำก็ดีเป็นการดีนะครับ คือปู่ธุดงค์คงสิเข้าใจนะครับเนาะอะปู่ธุดงค์ที่เคย
มาจ้ะ
ครับครับ
งวด งวดที่แล้วปูให้ตัวใดให้มาตรงๆบ่ปู
ส่งให้ได้ตัวเขาซื้อบ่เอ่อถือกันเอง
ให้ให้อยู่ให้ตรงอยู่แต่ว่าซื้อบ่ได้กันนี่บ่ปู
มันซื้อมัน มันเป็นเลขน้ำมนต์เท่ากันมันศูนย์เจ็ดกับไอ้หกสอง
อืม
โอ้ศูนย์เจ็ดกับหกสองนี่ขันน้ำมนต์ครับงวดนี้ปูก็ให้มาแปดหกกับสี่หนึ่งสามเนาะปูเนาะเจ็ดศูนย์ก็ตีเป็นเจ็ดศูนย์ก็ได้
หมอมันสิเป็นหกกับแปดอันที่มันซัดอยู่กับหมู่อยู่นี่
หกกับแปด
แม่น
หกแปดกับแปดหกกันได้ปูมันให้อยู่
เออจังหวันแล้ว
ครับผม
เอ่อซื้อรถดังแปดเก้าอัน
อืม
โอ้แปดเก้าแปดหกแปดเก้าที่เนาะปูเนาะ
จับได้บ่อุ่นวะบ่
แปดเก้ากับเจ็ดศูนย์นี่แหละสองตัวเท่านั้นล่างเจอแล้ว
ครับ อืม
อันนั้นออกศูนย์เจ็ดออกเจ็ดศูนย์ออกบนสมมติว่าออกล่างมัน
ครับ
ครับผมโอ้ซื้อบนออกล่างซื้อล่างบนที่ปู
มันก็
บ่แล้ว
บ่แน่นอนเนาะบ่มันออกบนแล้วอาจมาออกล่าง
เออมันสมออกงวดนี้ล่ะบางครั้งมันออกข้างบนศูนย์เจ็ดมันสมออกเจ็ดศูนย์ล่าง
อืม
อืมงวดงวด
บ่ออกเจ็ดศูนย์ล่างสิออกแปดเก้าล่างหรือแปดหกล่างอะ
ครับ ครับผม
ครับ
อ๋องวดก่อนมันงวดก่อนมันออกบนเนาะปูเนาะบัดนี้สิมาออกล่างคือเจ็ดศูนย์ออกตกกลับเด้อพี่น้องชมนี่อะเบิ่งกันเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้ออะ หกแปดแปดหกนี่ ที่เป็นน้ำตาเทียน แต่ตีได้สองตัวที่พอแต้มเห็นชัดเจนเนาะ
แม่นครับ
ชัดเจนบัดนี้มีมีเลขสี่บ่พอแต้มฮะ
แท็กซี่ก็มีอยู่มีอยู่
มีเนาะ มีสี่
อืม
อ่ามีหนึ่งตัวนั้นเป็นหนึ่งนี่เนาะ
อืม
อาจจะเป็นหนึ่งหนึ่งไทย
แล้วอันปู่เพิ่นจับมาถูกแล้วล่ะนี่มันสิ
ครับ
แต่ว่ามัน
เออมันก็สงสัยก็จับไปเลขหนึ่งเลขสี่เลขสาม
มันยอดูยอดูมันได้แตก
ครับ
ครับผม
ยกไปยกมาดูแล้วเนาะอ๋ออันนี้ก็เบิ่งไว้เนาะครับ FC เนาะอ่าหลายคนหลายเบิ่งหลายที่กันเบิ่งต้นนี้ นี่
หนีเนี่ยโอ้ย
แม่นบ่ครับ FC
แปดหกหกแปด
ก็สิประมาณนั้นล่ะ
หนี่แม่ลูกกิ๊ก
ข้าท่านข้าท่านก็ตีเป็นหนึ่งทีเลยเนาะพอแต้มเนาะ
อืมอืมหนึ่งแปดก็ได้
ไปพักกันอยู่
หนึ่งแปดก็ได้พี่น้องเอาหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งแปดก็จะทบเลข
อืม
นอนลง
ดังเถอะเนาะพี่น้องบัดนี้
นอนลง
หนึ่งแปด
เออนี่คือเลขน้ำตาเทียน
อันนี้ตีเป็นหกตีเป็นหกเป็นหนึ่งก็ได้พี่น้อง FC ครับผมหนึ่งแปดหรือหกแปดทั้งนองนี้
อืม
เนาะ
เฮาก็ตีเขาไปใส่เลขดังซะก่อนละไว้ก่อนละ
ครับผมตี
จะได้รับมันดัง
ตีใช้เลขดังซะก่อน
มีบ่ละเก้าศูนย์
แต่ว่าตัวนี้มันก็คือเลขหนึ่งเลขหกก็ได้เนาะ
ครับผม
เออ นี่เห็นบ่แต่แปดก็สิค่อนข้างก็จะชัดอยู่ก็สงสันตัวเนาะ FC เนาะหกแปดแปดหกหนึ่งแปดแปดหนึ่งว่าซั่นน่ะ
วันนี้ วันนี้ถ้าห้าวตัวนี้มาใช้ก็จะเป็นศูนย์แปดอีกก็ได้พี่น้องนะครับนี่
อืม อืม
อ่ะเบิ่งกันได้พี่น้องได้ค่อยๆเคลียร์ออกมาอ่านี่ครับ
เลขน้ำตาเทียนก็เป็นจังซี่ล่ะ
นี่ครับผมมาหกแปดศูนย์หนึ่งแปดศูนย์ก็ได้พี่น้องน้ำตาเทียนหรือที่น้องสิตีไปตัวใดก็ตีซ้อยกันทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วปูเพิ่นก็เขียนให้เอาพี่น้องมาเบิ่งกันปูเพิ่นเขียนให้ตัวนี้เลย FC แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องแคปหน้าจอไว้ อ่างวดที่แล้วก็ให้ศูนย์เจ็ดแต่มันไปออกบนนะครับผมบัดนี้ก็ให้เจ็ดศูนย์ติดไปอาจจะเป็นล่าง แต่ที่แน่ๆอาจสองเจ็ดสองหรือเจ็ดสองเจ็ดนี่เป็นเลขครึ่งรับครึ่งตื่นเป็นค่ายฝันนะพี่น้องแม่นบ่ปูแม่นเนาะไอ้ที่ที่ที่หกเจ็ดนี่มากนี่ปู
มันจะทำขึ้นมากันข้างล่าง
โอ้มันขึ้นมากันข้างล่างมันขึ้นมาสีได้บ่ปูโอ้อาจจะเป็นทั้งบนทั้งล่างนี่เนาะปูเนาะทั้งบนทั้งล่างเลยอ้าวพี่น้องนี่ก็กับแปดหกจากตีน้ำตาเทียนแล้วก็สี่หนึ่งหกหรือสี่อ่าสี่หนึ่งสามหกหนึ่งหกพี่น้องโอ้ก็ผิดยันพอแจมญาติเดียวพี่น้อง
อืม บ่จนน้ำยาใหญ่
ครับผมเว่าผิดบ่ถือกับพี่น้องก็จะถือสากันเด้อมันเป็นสไตล์ของแอดนะสไตล์ของแอด98เด้อพี่น้อง
เออ คันว่าบ่ผิดบ่แม่นติ
ครับผมคันบ่แม่นบ่บ่เว้าผิดบ่แม่นแอด98เด้อพี่น้องท่านผู้ชมอีกที่ท่านครับผม เอาส่วนน้ำตาเทียนก็ตีออกมาได้ก็อ่าเลขสองตัวก็86กับ70นะ70
ครับ
70นี่เพิ่นอ่าทางหลวงปู่เพิ่นก็มาแปะแปะไว้ เพราะว่าเพิ่นได้คักได้แน่งวดที่แล้วมันมันออกบน แต่ว่าวันนี้เพิ่นสิมาออกล่างคือ70ตกกลับอ่าส่วนน้ำตาเทียนเพิ่นก็จับมาใส่กันแล้ว413 นะครับผม
เอาแคปหน้าจอเบิ่งนะครับเด้อ FC มักกะจัดขัดกะพานเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทาง
ครับผม
ครับอืมเอาเอาสรุป
ก็เลยตีเป็นว่า
กระจัดขัดกะพานเนาะครับเนาะ
จั่งใดก็เจ็ดเจ็ด
อ่าได้
โอ้
ก็ขออวยพรให้ FC ทุกคนนะครับเด้อเข้ามาเบิ่งตามก็
เจ็ดเจ็ดเจ็ดสองนี่ล่ะ ถ้าแม่นอยู่นี่
เจ็ดเจ็ดสองหรือเจ็ดสองสิบ่แม่ถ้า
แปด เป็น
เออ
สองตัว
ตัวเรื่องเนาะครับเนาะความเจ็บใดๆ
ถ้าแม่นสองตัวล่ะ
โอ
ความไข้ใดมีนะครับเด้อ
้
งวดที่แล้วนำเก้าศูนย์
มีอุดมความเงินเนาะครับเนาะมาค้าขายกับพ่อมีเจริญรุ่งเรือง
มันบ่ออกมาออกเก้าสองฝันว่าบักพร้าวอั่นบาทสองหน่วยเฮี้ยงกันสินะบาทก็
ครับผม
มีแต่โชคแต่ลาภถูกหวยรวยเงินครับ
เลยซื้อแต่เก้าศูนย์ ก็เลยซื้อแต่เก้าศูนย์
เก้าศูนย์เก้าสองบ่ซื้อ
มีคลิปนี้ก็แต่ก็มีแค่นี้
เก้าสองมันบ่ได้ซื้อ
บัดนี้
ขอกราบสวัสดีครับ
งวดนี้ฝันตอนเที่ยงกับฝันว่างูมากัดขากัดตุ้มมอง
เออ งูกัดตุ่มม่วงสองเที่ย
เอากัด กัดสองเที่ยหามันสิบ่เก็ดสองซะบ่แม่
ฝันตัวตัวงวดเด้ฝันคืนหนึ่งแล้วบัดคืนรุ่นก็มาฝันอีกนะ
ครับ ฝันอีซ้ำอีก
พุธหนึ่งงูเห่าบัดพุธที่สองเป็นงูสันทานมากัด
โอ้ยเอามีแต่งูพิษทั้งนั้น
แม่ก็เลยตีว่าเป็นจั่งใดก็เป็นเจ็ดเจ็ดคักๆบ่เจ็ดเจ็ดก็เจ็ดสองนี่เด้อซั่นบ่ไปใส่ใด
ครับผม มากัดสองเที่ย
กำคอมันสินะกำคอมัน
งูห้อยสิบ่เก้าเก้าเจ็ดเธออีกซะบ่นะ
จัก
กำ
กำคอมันสิ มันก็อ้าปากกำคอมันอ้าปาก
บัดบัดนี้คุณแม่ตีก็ตีเจ็ด
ตีเจ็ดเจ็ดสองแหล้ว
อ่าเจ็ดเจ็ดสองเธอได้สามตัวเนาะแม่เนาะ
เออ
โอ้มันก็ซึ่งเขากับของของปู่พอดีตัวนี้เห็นบ่นี่นี่ของปู่เพิ่นก็ฝันได้สองเจ็ดสองหรือเจ็ดเจ็ดหรือเจ็ดสองเจ็ดเนี่ยมันก็เจ็ดสองสองเจ็ดที่กันกับคุณแม่บ่นี่โอ้ยเข้ากันพอดีได้งวดนี้สิบ่แตกอีกสิบ่แม่
จักแหล้ว
เนาะ
เพราะว่าหมู่บ้านนี่งูน้อยสองตัวก็มาอีหลีงูอีหลีอยู่หน้าห้องเพิ่นมาพันพันกันจั่งซี้งูพันกัน
แน่โอ้เห็นอีหลีบัดนี้ งูมันก็สิบ่เป็นหนึ่งเจ็ดซะบ่หั่นแม่
มันก็แม่ตีไว้ว่าเป็นเจ็ดเจ็ดคักๆแหล้ว
บ่
มันของแท้เลยงูอีหลีอยู่หน้าห้องน้ำงูอีหลีตัวบ่ใหญ่ดอกพอนี้ละ
โอ้เห็นงูอีหลีเลยบัดนี้ บ่
มันพันกัน ยกคอขึ้นยกคอ
โอ้บ่บ่งูกอดกันติแม่
งูพันกัน งูพันกันงูเถือกับงูแม่
งูมีความรักนะอะ
แม่นอยู่คันงูเขาเอิ้นพันกัน
ครับ อ่างูพันกันงูกอดกันงูอะตามที่คุณแม่ฝันกันซึ่งเขาก็ของปูพอดีเนาะครับนี่เนาะเอา
งูพันกัน อืม
อ่าสองเจ็ดเจ็ดสองคุณแม่ตีเป็นงูเจ็ดเจ็ดสองอันนี้ก็สองเจ็ดสองอ่าครับผมท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนะครับเด้อเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม